เพื่อนก็มาชมหมดทุกช่องทางเลยนะ สุทินีก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกอยากให้เพื่อนๆคนไหนที่ว่ายังไม่ผ่านก็ให้อดทนไปด้วยกันจะอดทนไปด้วยกันนะจ๊ะ เขาเรียกว่าไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ทักทาย ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพูดคุยทักทายกันเนาะ สวัสดีสองดวงตาบวกสองจ้า สวัสดีมีก็สนุกดีจ้ะนั่งรถไฟก็สนุกดี มีของขายตลอดขบวนเลยนะคะ นั่งรถไฟเนี่ย <laughs> ทักทายจ้ะ สวัสดีรักกันทุกคนรักกันทุกวันนะจ้า สวัสดีสวัสดี บอกรักทักทายกันอย่างนี้เดียวเขาทำไข่เจียวให้ลูกสาวเขา เด็กๆก็กินแต่ไข่เจียวจ้ะหลานสาวชอบ ไข่เจียวชุ่มขึ้นมาเนาะ กระชุ่มกระชวยจ้ะเนาะกระชุ่มกระชวย ก็ฟ้อนได้แค่นี้แหละจ้ะคุณแม่ปานนะจ้าสวัสดีบอกรักทักทายจ้ะ สวัสดีบอกรักทักทายทุกคนทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีบอกรักทักทายทุกคนนะจ๊ะ ผ่านไปผ่านมาก็ พูดคุยทักทายกันอย่างนี้ละจ้า สวัสดีมีความสุข หาวันอังคารเนาะก็จะกลับเข้าบ้านประมาณ เกือบเที่ยงนะเกือบเที่ยงนะคะ วันนี้ก็ ประชาสัมพันธ์เที่ยวงานส้มโอ จะไปเที่ยวงานส้มโอ ก็ซื้อส้มโอมาทำยำส้มโอนะคะเพื่อนๆอร่อยอร่อย ก็คือเพื่อนๆมาให้ใจเพื่อนๆมาคอมเมนต์ เพื่อนๆมาหาเนี่ยจ้ะไปต่ออีกบ้านจ้า ขอบคุณเนาะ นวดมือนวดดึงดึงนวดนวดเนาะ ภาษาบ้านๆเนาะเขาเรียกว่าบริหารมือ ติดถนนเนาะก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ เสียงดังนิดนึง สวัสดีมีความสุขจ้า สวัสดีมีความสุขตามเนาะ วิ่งตามปฏิทินเหมือนกันนะ วิ่งตามปฏิทินวิ่งตามเวลาเนาะวิ่งตามเวลานี้ทุกวันนะช่วงเช้า6 โมงเช้าแล้วก็ ช่วงบ่ายก็บ่าย 1 โมงเนาะ บ่าย 1 โมงอีกหนึ่งรอบเนาะสุทินีก็ไลฟ์สด สวัสดีมีความสุข เฟืองออกลูกออก ดกมากเลยสดชื่นยามเช้าจ้ะสดชื่นยามเช้านะจ๊ะ สวัสดีมีความสุขจ้าสวัสดีมีความสุข ไหนคะเที่ยวไหนคะ พี่ละมุดถามใครเนาะเที่ยวไหนคะถามแม่สุทินีหรือถามใครจ๊ะ ว่าตัวเองมีความหวังในทุกๆวัน สร้างพลังบวก สร้างพลังใจให้ตัวเองทุกวันเนาะฉุดตัวเองให้ตื่นขึ้นมาเป็นรายได้ที่เราสะสม ก็ได้หมดทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นดาวเป็นอะไรเราก็มีพูดคุยทักทายสร้างปฏิสัมพันธ์ คุณพ่อประยูรสืบเหล่างิ้วก็กำลังรับชม คุณจินวิไลก็กำลังรับหมายจ้า ขอบคุณพี่สมหมายมากๆจ้ะ แม่สุก็ได้พี่สมหมายนี่แหละจ้ะ เป็นผู้แนะนำซักเสื้อผ้าล้างถ้วยล้างจานอะไรก็ทำได้หมดแล้วจ้ะ เป็นคอนเทนต์หมดทุกอย่าง จะกินจะพูดการทำงานของครีเอเตอร์ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าสุทินีก็ทำแบบนี้จ้ะ ขออนุญาตนะคะ ตามเนาะ วิ่งตามปฏิทินเหมือนกันนะ วิ่งตามปฏิทิน วิ่งตามเวลาเนาะ วิ่งตามเวลา เราก็ต้องสู้กับงานสุขภาพเราก็ต้องสู้เนาะ กินเยอะก็ไม่ดี นอนเยอะก็ไม่ดี สูงเนินจังหวัดนครราชสีมา นี่จ้ะ บ้านสวนริมคลองนะคะ บ้านสวนริมคลองก็การทำงานของครีเอเตอร์ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าสุทินีก็ทำแบบนี้จ้ะ ขออนุญาตนะคะ ทุกคนเนาะ แม่ศรีนวลก็บอกว่าจับมือเดินไปด้วยกันจ้ะทุกคน สวัสดีบอกรักทักทายจ้า สวัสดีบอกรักทักทาย สวัสดี สวัสดีรวยรวยเฮงเฮงสวัสดีปังปังนะจ้า ผลไม้ของเราก็จะมีแก้วมังกรไปเรื่อยๆอย่างนี้จ้ะเนาะ มีเพื่อนมาแล้วก็ถามไถ่กันสารทุกข์สุขดิบ ไม่มีเพื่อนมาสุทินีก็สมเวลานาทีอยู่เหมือนกันนะจ๊ะกำลังสะสมเวลานาทีจ้ะบ้านใหม่นี้หมายถึงแม่ภัย สวัสดีบอกรักทักทายจ้า สวัสดีบอกรักทักทายนะจ้า ร่วมกัน สวัสดีบอกรักทักทายจ้า ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเด้อพี่น้องไม่ได้เนาะ มันอยู่ในหัวมันอยู่ในใจแล้ว มาพูดมาคุยมาทักทายกันทุกวันมันมีความสุขจ้ะเพื่อนๆเนาะสวัสดี สวัสดี ขอบคุณมากมายนะจ้า ขอบคุณมาก ก็เลยสดชื่น <laughs> สดชื่นมานั่งพูดนั่งคุยกับเพื่อนๆนะจ้า ผ่านไปผ่านมาแวะมาทักก็บอกสวัสดีจ้าแม่จ๋า สวัสดีจ้า เราก็เป็นสวด้วยกันก็จะเรียกกันเนี่ยจ้ะแม่จ๋าแม่จ๋า แม่ศรีนวลเคยดื่มกาแฟ นั่งจิบกาแฟ แล้วก็ดูแต่งตัวให้หลานทำอะไรดูแล สวัสดีมีความสุขจ้า สวัสดีมีความสุข มีได้รับรายได้หมดทุกช่องทางนะคะ ขยันทำขยันหานี่แหละ เหมือนเราทำงานบ้านเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้บ้านเรารกสกปรก รุงรังก็ไม่น่าดูบ้างไม่มีฝนบ้างนะจ๊ะ มีฝนบ้างไม่มีฝนบ้าง บางที่ก็แล้งบางที่ก็มีน้ำเข้านะ คือไปชมคลิปให้กันแล้วเราก็จะเห็นกันตลอดนะจ๊ะ จับแล้วก็กอดไว้ด้วยเนาะ จับแล้วก็กอดไว้ด้วยจ้า สวัสดีมีความสุข สวัสดีมีโชคมีชัยนะจ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องของเราก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพูดกินง่ายมาก กินง่ายจ้ะ เพราะว่ากินเป็นคนกินอร่อยจ้ะ เป็นคนกินอร่อย บอกรักทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆนะจ้า บอกรักทักทายเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมคลิปให้นะคะ ไม่ว่านะจ้า สวัสดีมีความสุขจ้า เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูปอาหารก่อน ถ่ายรูปอาหาร เอาไว้โพสต์ มันผ่านลงไปได้ดีเนาะ บางทีเราคุยมากคอแห้งน้ำลายเหนียว โอ๊ยอยากกอดอกเลยนะคะ สวัสดีบอกรักทักทายจ้า สวัสดีบอกรักทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพูดคุยทักทายกัน สวัสดีพี่สมศักดิ์นะคะ สวัสดีพี่สมศักดิ์จ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีบอกวินครอง สวัสดีมีความสุข สวัสดีมีโชคมีชัยนะจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณติดถนนเนาะ ก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ เสียงดังนิดนึง สวัสดีมีความสุขจ้า สวัสดีมีความสุข อากาศร้อนเนาะ ปีนี้ฝนจะห่าง ฝนจะทิ้งช่วง เกษตรไฟแบบนี้จ้ะเนาะ ไม่ใช่รถไฟแบบด่วน เป็นรถไฟหวานเย็นนะ เป็นรถไฟหวานเย็น สวัสดี <laughs> พูดไปคุยไปอย่างนี้อาจารย์สุธินีเป็นคนแบบ อารมณ์ดีจ้ะ เขาเรียกว่าแวะมาพูดคุยทักทายกันจ้า สวัสดีมีความสุขจ้า สวัสดีมีความสุข สวัสดีวันนี้ท้องฟ้าจะอุ่นๆนะคะ ใบหม่อน ใบหม่อน ใบมัมเบอรี่นี่ก็ดีจ้ะ มาต้มเป็นชาดื่ม สติกเกอร์นะ ส่งสติกเกอร์ให้ สติกเกอร์น่ารักน่ารักเนาะ สุที่นี้ก็ตามไปส่งสติกเกอร์ให้เพื่อนๆจ้าจ้า พี่น้องของเราที่นี่ร้อนมากเลยช่วงนี้ อ๋อ อากาศร้อนเนาะ บ้านเราก็มีฝนบ้าง สวัสดีบอกรักทักทายจ้า อากาศดีสดชื่นยามเช้าพี่จินก็ทักทายกับ กันนะจ้า สุทินีก็มาออกอากาศพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆอย่างนี้เป็นประจำทุกวันจ้ะทางบ้านพี่จินก็จะไปถึงก่อน <laughs> บ้านสุทินีก็ อยู่ในตลาดเนาะอยู่ในตลาด <laughs> แม่พิมพ์โคแนนจ้ะแม่พิมพ์โคแนนสวัสดีบอกรักทักทายสวัสดีแม่พิมพ์จ้าสวัสดีแม่พิมพ์นะจ้ากระรอก ขนุนขนุนจ้ะ ขนุนกำลังออกอีกนะเพื่อนๆขนุนกำลังออกอีกเยอะเลยนะจ๊ะ มันผ่านลงไปได้ดีเนาะ บางทีเราคุยมากคอแห้งน้ำลายเหนียวโอ๊ยอยากกอดอกที่ ก็เป็นเนื้อเพลงของคุณพ่อหม่อมวอกมะพร้าวบอนไซจ้ะแต่งเอาไว้เนาะแม่สุก็ได้ สวัสดี